สวัสดีครับ วันนี้ป.5 นะครับวิชาทักษะชีวิตนะครับ วันนี้เราได้สอนนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของ เรามาเรียนรู้พร้อมกันแล้วกันนะครับ ว่าจิตอาสา คืออะไรแล้วจิตอาสา ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วว่าจิตอาสานักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างคราวนี้นักเรียนต้อง present ว่านักเรียนทำอะไรบ้างโดยการอภิปราย นะครับ แต่วันนี้นักเรียนจะทำงาน ผ่าน Canva นะครับผมว่ามันสะดวกที่สุดแล้วนะครับ วิธีง่าย ๆครับ คือ เราจะไม่มีในการเขียนอธิบายนะครับ ว่าจิตอาสาต้องทำอะไรเราไม่เขียนลงในสมุด แต่เราจะเป็นการออกแบบ นะเป็นการออกแบบภาพนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ นักเรียนก็จะได้ทั้งความรู้ และได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ นะครับเนี่ยนักเรียนทุกคนจะได้เข้ามา Canva ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณครูได้สอนนักเรียนนะครับว่า โปรแกรมต่างๆ ปุ่มต่างๆของ Canva นะมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ เช่น สมมติผมเลือกอันนี้ อันนี้คือ ผมลบก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือ งานที่เราเลือกออกมาแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย นะครับ เราสามารถเลือกพื้นหลังอะไรก็ได้ เช่นผมเลือกพื้นหลังตรงเนี้ย พื้นหลังอันนี้นะครับ เราแค่ไปลบ ของเขาทิ้ง แล้วเราก็เนี่ย เราลบทิ้งได้หมดเลยนะครับ เราจะนำพื้นหลังแบบนี้ นักเรียนก็แค่ ลบพื้นหลังแล้วก็แค่เอางานมาต่อเติมนะครับ เช่นข้อความ พิมพ์เลยครับ มันง่ายมากครับ มันง่ายตรงที่ว่า นักเรียนสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้นะครับ ผมลองดูนะครับ จิต อาสา โอเคได้แล้วนะครับ ก็สามารถเนี่ยครับมันแก้ไขตัวอักษรได้ด้วย นะครับ เราสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้น นะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลย แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเราทำโปรแกรมตัดต่อในโปรแกรมอื่นทั่วไปเนี่ยเราต้องออกจากโปรแกรมนี้ไปเข้าโปรแกรมนู้น เช่นไปเข้า Google นะ แต่ว่านี้ เราไปหานี้ได้เลยครับ ผมไปหากรอบข้อความเอามาใส่ กรอบข้อความ สังเกตนะครับ ขึ้นมาเพียบเลย ยกตัวอย่างผมใช้นี้ นะครับว่าเราสามารถไฟล์ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ PNG นะครับ เป็นไฟล์ PNG ซึ่งมาสามารถเราเอามาใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ เอามาได้เลย ได้แล้วนะครับ มันดีกว่าการเขียนครับ ให้นักเรียนทำงานเขียนในสมุดกับการนักเรียนทำงานเขียนเหมือนกัน แต่เราทำการออกแบบนะครับในแอปพลิเคชันในเว็บไซต์นะครับ สมมุติเราต้องการจะ งานจิตอาสาเราต้องการจะเก็บขยะ ไปครับ ไปองค์ประกอบเลยครับ ไปพิมพ์คำว่าเก็บขยะ นะครับ คราวนี้มันเป็นการเอารูปเพิ่มเติมมาใช้ครับ เสร็จปั๊บนี่เลยผมได้แล้วรูปขยะเห็นไหมครับ เนี่ย คือเราไม่ต้องไปหางานใน Google นะครับเก็บขยะได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ในเรื่องของตัวอักษร นะครับนี่ฮะมีอักษรเพียบเลย ต่อไปผมจะในเรื่องของ ข้ามพาคนแก่ ข้ามถนนแล้วกัน ผมก็พิมพ์เข้าไปถนน นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาภาพมาต่อเติมคือนี้เราอยากได้ภาพอะไรเราก็ไปค้นหาในองค์ประกอบ นะครับมันมีอะไรให้เรามากมายเป็นไฟล์ PNG เป็นพันกว่ารูปเลยนะครับตรงนี้นักเรียนก็สามารถใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ในการออกแบบแล้วก็ ใส่ข้อความได้ว่าตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นได้หมดเลย นะครับมันดีกว่าการเขียนตรงที่ว่านักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานด้วยมันเป็นงานชิ้นเดียวกันครับ จุดประสงค์เดียวกันคืออยากให้นักเรียนได้เรียนรู้แต่นักเรียนจะได้ทั้งความรู้และได้ความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็สามารถนำงานของนักเรียนไปเผยแพร่ได้ ไม่สูญหายครับ นะครับนี่คือเป็นการเรียนรู้แบบ การเรียนรู้ยุคศตวรรษที่ 21 นะครับคือนักเรียนต้องเรียนรู้เทคโนโลยีด้วยไม่ยากครับมันยากตรงที่ว่าสอนให้นักเรียนได้รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างเมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วว่ามันทำอะไรบ้างต่อไปมันก็จะสบายแล้วครับนักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดได้ภายในอนาคตนะครับอันนี้คือการเรียนรู้ของวิชาทักษะชีวิตนะครับ ลองไปดูครับมันไม่ยากเลยครับเทคโนโลยีแบบนี้นะครับลองไปใช้ดูกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย